ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาอาเซียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จุดประสงค์การเรียนรู้ เรามาดูความ ท่ามกลางช่วงวิกฤตเศรษฐกิจในเอเชีย กรอบความร่วมมืออาเซียนบวกสาม ได้เริ่มขึ้นในเดือนธันวาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยผู้นำของจีน เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น ได้รับเชิญให้มาร่วม มาดูความเป็นมาของกรอบความร่วมมืออาเซียนบวกสามกันค่ะ เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ แถลงการณ์ร่วมกันว่าด้วยความร่วมมือ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สาระหลักของการประชุมเพื่อเน้นถึงการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จัดตั้งสำนักงานวิจัยเศรษฐกิจมหภาคและภูมิภาคอาเซียน มาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้นักเรียนทำแผนผังมโนทัศน์ หรือว่า Mind Map เรื่องความเป็นมาของกรอบความร่วมมือของอาเซียนบวกสาม ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ